ธนัชชา-พิมพิชยา สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทย โชว์ฟอร์มโหด ทำแต้มรวมกันเกิน เจ็ดสิบ แต้ม เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวการแข่งขันวอลเลย์บอลวีลีก ดิวิชั่น หนึ่ง ประเทศญี่ปุ่น ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งคุโรเบะ อควาแฟรี่ ทีมของบีม พิมพิชยาก๊กรัมย์ บีหลังของทีมชาติไทย บุกไปเอาชนะทีมโอกายาม่าซีกัน ต้นสังกัดของโมเม ธนัชชาสุขสดแบบสุดมัน สามต่อสอง เซต ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ สิบห้าต่อสิบสาม เกมนี้ สอง บีหลังทีมชาติไทยไม่มีใครยอมใคร ตบใส่กันไม่ยั้ง จนทำแต้มรวมกัน เจ็ดสิบเอ็ด แต้ม โดยธนัชชาสุขสดที่ทำไปได้ สามสิบสาม คะแนน จากการตบ ยี่สิบเก้า คะแนน เสิร์ฟเอส สอง แต้ม และบล็อก สอง แต้ม เปอร์เซ็นต์บุก สี่สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนพิมพิชยาก๊กรัมย์ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ที่ สามสิบแปด คะแนน จากลูกตบ สามสิบเจ็ด คะแนน และบล็อก หนึ่ง คะแนน เปอร์เซ็นต์บุก สี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำให้ตอนนี้บีมทำคะแนนได้ทั้งหมด สามร้อยสี่ แต้ม รั้งอันดับ หก ผู้เล่นที่ทำคะแนนได้มากที่สุด หลังจากนั้น ทวิตเตอร์ อย่างเป็นทางการของวอลเลย์บอลวีลีกประเทศญี่ปุ่น ออกมาแชร์ไฮไลท์เกมดังกล่าว พร้อมข้อความชื่นชม สอง ดาวตบวอลเลย์บอลหญิงไทย โดยระบุว่า สอง ดาวตบทีมชาติไทย โชว์ฟอร์มผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ที่มาพร้อมพลังโจมตีที่เฉียบขาด ร่วมส่งแรงเป็นกำลังใจให้นักสาวตบทีมชาติไทย ที่ร่วมไปแข่งขันในวีลีกประเทศญี่ปุ่นด้วยนะครับ